โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วแล้วก็ เห็นพี่กล้าของเราแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็จะมา ดูซิแพคดิ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา เอาพี่กล้าเนี่ยไปตะลุยใน สี่ วี สี่ นะแต่ไม่ใช่เป็นโหมด rank ถ้าเป็นโหมด rank เนี่ยผมกลัวมันจะตกด้วยแล้วเพื่อนมันจะเสียดาวด้วย คือผมจะไปในโหมด สี่ วี สี่ แล้วก็ หมัดตั้งเกมครับ ใช่แล้ว หมัดตั้งเกม ก่อนที่เราจะไปเล่นนะ คือช่วงนี้เนี่ยผมได้ stream ไปด้วย ใครอยากเล่นกับผมก็เข้ามาได้นะผม stream ช่วงบ่ายๆอ่ะ โอเค let's go ทิ้งปืนไปเลยครับผม แล้วก็ซื้อพวกเห็ดพวกนี้นะเห็ดไฮวอลพวกเนี้ย เพื่อนๆว่าผมจะโดนด่าไหมคือเราจะไปต่อยเลยแล้วเกมนี้ตึงไหมโอ้โหโคตรตึงเราจะไล่ต่อยเลยนะ อุ้ย ถ้าผมไปเนี่ยผมตายเลยแน่ วิ่งไปครับต่อยครับแบบนี้อุ้ย ไอ้เฮียมาถึงก็ตายเลย ถ้าซื้อก่อนนี่มันจะซ่อนก่อนไหมโอเคไม่ซ่อนถ้านั้นเราซื้อนะ จัดไปคือผมจำได้ว่าถ้าใส่กล้ามอะมันจะต่อยแค่สองตีมันก็ล้มละ แล้วตัวผู้หญิงอยู่ฝั่งนั้น เอา เอ้าต่อยไม่ตายเมื่อกี้ นี่ เป็นไง โอ้โห คือพิก้าแล้วเนี่ยน่าจะหมดยกแล้วเจ๊งแล้วนะ คือผมเห็นไม่มีใครเล่นไงก็เลยเอาพิก้ามาเล่นอะ ว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหม เมื่อก่อนนี่มีนะในซีซีอะคือคนขี้เกียจซื้อปืนอะ ก็เลยเอาพิก้ามาเล่นอะ มาละมาละ ว้าต่อยต่อย โอ้โหต่อยไม่โดนดูเต้นด้วย ผมว่าต้องดักซุ่มแล้ว ดูหมัดเมา จ้า วิ เดี๋ยวเพื่อนโดนเกือบตาย อ่ะยา คืนนี้เรายิงไม่ได้นะเราต้อง support เพื่อนเลย ต้องเตรียมตัวไปต่อยละ ต้องเดินตามเพื่อนผมว่าเราต้องเล่นตีเผลอ อุ้ย วิ่งไปดิ วาย โอ้โหตาย โดนเต้นแน่ผมอะ จัดไปครับ อุ้ย ชนะเฉย ต้องต่อยละ ชาแต่มันจะดักตรงหน้าต่างไว้ละ ชะ เออจะเอ๋ คือบนสุดเลย ตึงอยู่นะเนี่ย เขาไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะ เอาตายแล้วงั้นก็ต่อยไปหนึ่งที ชาเพื่อนยิงกันมันเลยอะ คือเกมนี้ผมจะไม่เล่นไอ้นี่นะจะไม่เล่นปืน จะไม่ยิงแม้แม้แต่ damage เดียวกับปืนอะ อุ้ยยิงกันมันเลย เราอยากยิงด้วยอะดิแต่เรายิงไม่ได้ นี่โดนต่อยเป็นไง นัดละร้อยอ่ะไม่เอาปืนด้วย อุ้ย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 กดผิด ต้องไปต่อยโชว์สักหน่อยละ จัดไปต่อยต่อย ไอ้เหี้ยเบิด แต่ข้ออย่างว่านะพี่กามันเป็นตัวละครรุ่นตำนานแล้ว มันจะสู้ตัวละครรุ่นใหม่ๆไม่ได้ อ่าตาย เชี่ยไม่ตายมันใส่เกาะแล้ว โอ้โหกลายเป็นโถส้วมเลย เชียโดนแอค โดนแอคเฉยเลย แล้วเกมนี้พี่คล้าทำไม่ได้ หกร้อยเจ็ดสิบสองครับ แต่เมื่อกี้ผมเอากองไฟมาไม่ได้ใช้เลย ลืมแล้วเนี่ยว่าเอากองไฟมา เฮ้ยเกมนี้ก็ต้องวิ่งใส่ดี นี่ เฮ้ยต่อยไม่โดน เพื่อนช่วยด้วยไม่วิดพื้นไปโชว์ก่อน หนึ่ง หนึ่ง สอง สามไป มีใครอยากให้ผมอันนี้บ้างทำคอนเทนต์แบบเรียน สี่ วี สี่ เลยเนี่ยเหมือนวิ่งเพื่อนวิ่งอยู่อะแล้วก็เอาไอวอลตัดหน้า จะมีตัวขึ้นมาเปล่า เอ้ยเราอยากแต่ตัวโอ้ยระเบิดมา สงครามเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โหนึกว่ามีไอวอลศาสตร์ เราอดเปล่าเราต่อยแบบนี้ได้ด้วย ผู้ชา เพื่อนน่าจะงงว่าเนี่ยมันมาทำอะไรอะ หลงยุคมาเปล่าวะ ดูแต่ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้วนะเนี่ย จัดไปครับวอร์มวอร์มก่อนกระโดดต่อยอากาศไปอะ คือมาปุ๊บกระโดดต่อยหัวปั๊บเลยอะ เนี่ยดูดู เฮ้ย เฮ้ยเราไม่เอาปืนเอ้ยใครเอาปืนมา ทำเสียจังหวะเลยเมื่อกี้ เอาปืนไปไม่ถือ เฮ้ยใช้กองไฟดีกว่ายังไม่ได้ใช้เลย แต่ทำไมมันขึ้นช้าจังวะเนี่ย เฮ้ยทำไมกองไฟมันขึ้นช้าจังอะเดี๋ยวผมไม่เคยใช้อะ ถ้ากองไฟมันหมวดหนึ่งมันให้แค่สองอันเหรอ แล้วมันเพิ่มได้ด้วย นี่ผมไม่เคยใช้เลยอะ เฮียเสียงโคตรหล่อ ไปกาเราละลายนะเนี่ยเจอเสียงหล่อๆแบบเนี้ย แอบไปต่อยแบบเนียนๆอะ เนียนเปล่า วิ่งมาโคตรเนียนเลย มันเห็นผมยังอะ คือเขาเห็นผมยังวะเนี่ย โอ้ย <laughs> เพื่อนช่วยไว้ทัน เฮ้ยตายตาย เฮ้ยตังทันชนะครับ ต่อยโชว์หนึ่งที เฮ้ยถ้ามีปืนนี่แบบหัวแตกแล้วเนี่ยอยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ย เนี่ยต้องแบบเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวไอ้นี่ต้องโดนละ วาย <laughs> ไหนๆก็จะตายแล้วต้องโชว์แอคไปหน่อย แล้วนี่มีตัวปะเนี่ย โอ้โหกี่ตัว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เชี่ยตรงตีน ผมเดินไม่ได้ไงวะยังไม่ตายอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยได้ไงวะ ก็คือมีคนออกไปแล้วด้วยไง ผมว่าต้องช่วยเพื่อนละ เพื่อนอยู่ไหนอะ เชี่ยเพื่อนอยู่กลางน้ำ ต้องเอาอันนี้ให้เพื่อนละ โอ้โห ทำไมดีวะแล้วคือผมไม่มีปืนไง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก มาดิ โอ้โห เกือบเก็บสี่เมื่อกี้ คือเก็บสามแล้ว โอเค พี่กล้าได้สกอร์เท่าไหร่เนี่ยเหลือเชื่อ พี่กล้าได้อันดับสามแล้วเนี่ยสกอร์ โอ้โหดู damage ดิ พันแปด ตึงไปไหนวะเนี่ยโอเคครับคลิปนี้ผมว่าพอแค่นี้เถอะ ให้พี่กล้าไปพักผ่อนดีกว่าพี่กล้าน่าจะไม่เหมาะกับโหมดนี้ละ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไปละ